ก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 79 Channel เซียน79 Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาตามต่อคือสถิติ 5 ปีย้อนหลังนะครับ ของงวดวันที่ 16 ธันวาคม เลขวันศุกร์วันพระและก็ข้างขึ้นข้างแรมนะครับ ก็แรกก็มาดูสถิติ 5 ปีย้อนหลังก่อนนะครับ เพื่อนๆ จะดูไปทีละ step step นะครับ 5 ปีย้อนหลัง 16 ธันวาคม 16 ธันวาคม 2560 นะครับ เลขออก 955 596 นะครับ เลขล่าง 82 89 นะครับ 61 นะครับ ปี 61 ออก 356 564 ล่าง 62 นะครับ 62 529 924 ล่าง 97 นะครับ 63 นะครับ ปี 63 2563 201 303 นะครับ ล่าง 70 นะครับ ปี 64 639 235 83 นะครับ ไปเราก็จะเอาหลัก 10 หลักหน่วยทดไว้ก่อนนะครับ เพื่อนๆ หลัก 10 สถิติ 5 ปีย้อนหลังนะครับ ได้ 9862 986 62 907 38 นะครับ หน่วยก็ 694 24 73 053 นะครับ ต่อไปเรามาดูสถิติวันศุกร์ก่อนนะครับ สถิติวันศุกร์ของงวดของปี 2565 นะครับ วันที่ 1 นะครับ เดือนเมษายนนะครับ 970 618 10 นะครับ ล่าง วันที่ 1 เดือน 7 นะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับ 981 417 61 ล่างนะครับ 16 เดือนกันยานะครับ 943703 75 ล่างนะครับ 10 ของสถิติวันศุกร์นะครับ หลัก 10 นะครับ 111607 นะครับ หน่วยก็ 807135 สถิติวันพระ 17 มกราคม 2565 นะครับ 880159 ล่าง 92 นะครับ 1 เดือนกุมภาพันธ์ 944308 ล่าง 30 1 เดือนเมษา 970618 ล่าง 10 นะครับ 16 เมษา 395 919 58 1 พฤศจิกายน 913106 ล่าง 70 16 พฤศจิกายนนะครับ 121 789 64 และงวดล่าสุด 1 ธันวาคม 2565 375805 ล่าง 08 นะครับ หลัก 10 นะครับก็ 501 108 931 57600 หน่วยก็ 200 804 988 96958 นะครับ ต่อไปก็สถิติข้างแรมนะครับของ 2005 ของปีพศ 2565 นะครับ ข้างแรมที่ออกมาแล้วนะครับ ก็คือวันที่ 1 เดือน 2 65 แรม 15 ค่ำเดือน 2 นะครับ ออก 944 308 30 นะครับ 1 เดือนมีนา 65 ก็ 061905 ล่าง 07 แรม 13 ค่ำเดือน 3 1 เดือนเมษา 65 แรม 15 ค่ำเดือน 4 นะครับ เลขที่ออกก็ 970 618 10 ล่าง 16 เมษาขออภัยครับ 16 พฤษภาคมนะครับ 2565 นะครับ แรม 1 ค่ำเดือน 6 นะครับ 155 012 06 ล่างนะครับ 16 มิถุนา 65 แรม 2 ค่ำเดือน 7 361 807 92 นะครับ 16 กรกฎาคม แรม 3 ค่ำเดือน 8 620 405 53 16 เดือนสิงหา แรม 4 ค่ำเดือน 9 331 583 42 ล่าง 16 กันยา แรม 6 ค่ำเดือน 10 943 703 75 16 ตุลา แรม 6 ค่ำเดือน 11 613 106 15 ล่าง 16 พฤศจิกายน 65 แรม 8 ค่ำเดือน 12 นะครับ 121 789 64 นะครับ หลัก 10 ก็ 0 0 1 1 0 3 0 1 0 9 0 5 8 4 0 7 0 1 8 6 หน่วยก็ 858 270 706 2533 693 2554 นะครับ เราก็จะมา ดูนะครับ ดูตัดเอาสถิตินะครับ ประกบคู่นะครับ จับคู่ตัวเด่นหลัก 10 จับคู่ ตัวเด่นหลักหน่วยนะครับ รวมทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆสรุปรวมพร้อมจะประกบคู่ให้นะครับ หลัก 10 เด่นสุดคือ 0 นะครับ 1 6 8 หน่วยก็ 0 5 8 3 นะครับ เพื่อนๆ ก็จะประกบคู่กันนะครับ ก็ได้ 0 0 0 5 0 8 0 3 1 0 1 5 1 8 1 3 6 0 6 5 6 8 6 3 8 0 8 5 8 8 8 3 นะครับ เพื่อนๆ ประกบคู่กันออกมาแล้วนะครับ รวม ทั้งสถิติ 5 ปีย้อนหลังสถิติ วันศุกร์นะครับ สถิติวันพระนะครับ แล้วก็สถิติข้างแรมนะครับ ข้างขึ้นข้างแรมนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ 4 4 4 4 16 นะครับ ได้เลข น่าจะ 16 1 2 3 4 โอเคครับ 4 4 16 นะครับ ได้เลข 16 คู่นะครับ สำหรับ สถิตินะครับ รวมทั้งสถิติออกมาจับเด่นออกมาหลัก 10 ไปที่ 0168 นะครับ หลักหน่วยอยู่ที่ 0583 นะครับ เพื่อนๆ ได้เลข 16 คู่นะครับ 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 โอเคครับ 16 ครับ ขอบคุณครับ